สบายดีสวัสดีจ้าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวต้อมสาวจ่อยนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะพี่น้อง อี พี ที่หนึ่งก็คือตอนไปสวนซิดา ตอนนี้สาวจ่อยก็มา เปิดคลิปด้วยเก็บกระปุกกระป๋องนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ พาเมียไปขาย
<laughs>
ก็ได้ค่ารถกลับเล่า
ตอนนี้สาวจ่อยก็สิเก็บแบบ เหล็กที่เป็นเศษเหล็กเนาะพี่น้องแล้วก็ปุกกระป๋องหรือว่า พลาสติกเป็นจังซี่พี่น้องที่เจ้าจ่อยสิเอาไปขายเพราะสิหาตังกลับบ้าน ประเทศลาวนะพี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ ทางสองพี่น้องก็จะพากันแยก อันใดที่เอาไปขายได้ก็สิเอาไปขาย อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็อ้ายเพิ่นก็เก็บ เต็มแล้วจ้ะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเก็บไปขายหมดเลยพี่น้องอันนี้ก็นี่ก็จะเป็นเหล็ก ทางนี้ก็น่าจะเป็นทางสีอยู่
อืมแกน แกนหนาเอาไว้ นี่นี่ยกไป ก่อน
ตัวนี้ก็เอาไปขายได้บ่
อืมแล้วขายละจริงๆละแต่ตัวใดที่มันเป็นเหล็กแกน เหล็กหนาๆน่ะเอาไว้เพราะว่าเขาต้องได้ใช้งานอยู่แล้ว
อ่ะพี่น้องนี่ก็ เอารถหกล้อไปขายเศษเหล็กพี่น้อง ก็ถ้ามาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้เราขายเหล็กจะได้เท่าไหร่เพราะว่าสิพอกลับบ้านบ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านน้องทีลา บ้านพี่ต้อมเองพี่น้อง อีหยังก็เป็นเงินเป็นคำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยทุกมื้อนี้นะ ขนาดอันนี้จ้ะ ไปขายได้ ชีวิตสองคนผัวเมียนะพี่น้องน่าสงสารน่าสงสารแฮง ตอนนี้ <laughs> เลาะมาหาเก็บกระโปะกระป๋องขาย
มีได้ชาร์จแล้วก็จะไปขาย
อันนี้เก็บไว้ก่อน ใส่งานได้อยู่พี่น้อง บ่แล้วดอกพี่น้องมื้อนี้สาวจ่อยก็มาซอยหญ้า สีขาวอีกแล้ว มา มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ สาวจ่อยก็จะเลือกนี่พี่น้อง เฮ้ย จังซี่เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดซอยกัน ย่าเฮ็ดอันใดสาวจ้อยก็ต้องเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเมสาวจ้อยไปเอาฟืนเนาะพี่น้อง หลังจากย่าไปเอาฟืนแล้วสาวจ้อยก็ต้องตัดฟืน ตอนนี้กะ ย่าเพิ่นสีข้าวพี่น้อง ย่าเพิ่นสีข้าวสาวจ้อยก็เลือก เอา อันนี้ออกพี่น้อง เพราะว่าหุ่งสีนี่มันถ้าว่ามี ต่อเฟืองหรือว่าดอกไม้อย่างประมาณนี้มันจะสีบ่ได้นะพี่น้องเนาะเป็นหุ่งสี ใส่ในครัวเรือนซื่อๆ แล้วนี่ยาเพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้อง ส่วนลูกไผ่ ก็ต้องเก็บนี่ออก นี่พี่น้อง เราก็จะมาเก็บนี่ออก นี่เป็นอย่างที่เราจะเก็บออกพี่น้อง ถ้าว่าเก็บแล้วแล้วเราก็ จะมาไว้นี่ นี่เดี๋ยว นี่เราจะเก็บออก ส่วนหญ้าเราก็ มันกำลังสีข้าวเนาะ สีข้าว เป็นลุงสี ในไซในครัวเรือนซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะแม่นลุงสีใหญ่ในเกไข่ครอบครัว มาเบิ่งไกลๆนะพี่น้องว่า ธรรมชาติ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสาวจ่อยพี่น้อง จะเป็นหน้าที่ของสาวจ่อยจะเก็บ มา ตอนนี้สาวจ่อยเก็บหมากหญ้า ซอยหญ้านะพี่น้อง อ่า สำเร็จแล้ว ตอนนี้สาวจ่อยก็ เลือก อหย่างก็ เก็บหมากหญ้าเนาะพี่น้องก็สำเร็จแล้วแต่เหลือแต่ยัง หญ้าเพิ่นกำลัง สีเข้าอยู่พี่น้อง เก็บให้เพิ่น
มันมันเห็นมัน
เป็นเรื่องปูนไฟในหัวบ้านนะพี่น้อง เป็นอะไรพี่น้อง สาวจ่อยก็บ่ได้อยู่ล่าพี่น้องแต่ละมื้อก็ต้องเฮ็ดซอยหญ้าเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่มันมุ่นพี่น้องอันนี้ก็เป็นข้าวที่เม็ดงามๆแบบนี้เลย สีไปตามกับตามเป็นเข้าเนาะ เข้างามแฮง อะไรไข่ย้อย อ่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วหลังจากที่ สีเข้า
เห็นบ่หิน อืม หิน เขาจะได้หินหลายตา
นะตอนนี้สาวจอยก็จะเอาไปเข้าไป
เกี่ยวว่าเกี่ยวตำ ท้องมัน
งานกันเด้อ บ่ บ่ได้ไป
ผู้ใดบ่ได้ไปจอยนะอืม เดียวได้ไปต้องไปคนเดียว
คนเดียว แล้ว มาตอนนี้เขาก็จะแบกเขาไปในเฮือน
โว้เป็นยังบ่อยู่เอาคือแบกแกอยู่ไปแบกโทน เก่งแท้ ของอยู่นี่บ่อยู่
อุ้ย โอ้ เวลาตอนเอาฟืนลงก็สำเร็จแล้วพี่น้อง มา มาเบิ่งอหย่างว่า ป้าเพิ่นเอาอหย่างมาให้นะพี่น้อง อันนี้ของของป้าบ่ลูก โอ้ เนี่ย สีดำหันมักแฮง นี่พี่น้อง โอ้ งามแฮง อุ๊ย
มันไหนเก็บเสื้อผ้าอยู่
โอ้ งามพี่น้องเอ้ย เป็นจังได สวยมาก โอ้ เอ้ย งามแฮง <laughs> ตะมูตะมิ
กระเป๋าหน่อย
นับเตกเลย โอ้ งามเลยตัวนี้
อืมนะครับ
น่าฮักแฮงงามแฮงพี่น้อง บ่อยากพายก็ต้องจับจังซี่ก็ได้
อืม
โอ้ กราบขอบพระคุณเด้อ ขอบคุณป้าหลายๆพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เพิ่นก็ย้อมผมเฮ็ดสีผมให้ มื้อนี้เพิ่นก็เก็บกระเป๋าเพิ่นให้ มีแต่ใบงามๆนี่ ขอให้เงินไหลเข้ามาเต็มกระเป๋าทุกอันแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
ได้กระเป๋าแล้วเหลือแต่เงิน หาเงินไว้หลายๆเลยสิให้ได้เต็มกระเป๋าเบิดทุกใบเลยพี่น้อง อ่ะตัวนี้ก็มีอีกอู้ มีแต่ใบงามๆเลย นี่จะพายจากไหนนอกบัดนี้ จังซี่แม่นบ่
คาดอกอ่ะ คล้ายๆคาดอกอ่ะของข้อเลย อืมไม่ทันอะไร
อือ โอ้ งามแฮง
ให้ไปเรียนให้ดู
อือถึกใจ ป้าเพิ่นเอากระเป๋าให้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ขอให้เพิ่นหาเงินหาคำขอให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ย
สาธุ
ฮ้านเพิ่นก็ขอให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาตลอดเถาะ เพิ่นเฮ็ดฮ้านเสริมสวยนะพี่น้อง ตัวนี้ฮะ เด่นเลย ว้า บ่เคยมีเลยจังซี่บ่เคยได้พี่น้องก็ได้แล้ววันนี้มีโอกาสได้ ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ป้าเฮานี่เองแหละพี่น้อง เพิ่นก็หยิบยื่นซอยเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
มันเชื่อ
ฮะ มีเสื้อ มีเสื้อเลย
หาอยู่
อืม
เช่าเหนือเช่าเหนือ
สาวเหนือ ผ้างามแฮง สิใส่ได้บ่วะ
ได้
ได้อยู่
อืม ใส่ได้ มันต่ำอะไรอยู่มาก่อน
ตั้งบ่ได้มา
มันนี่
จับให้ สิลองใส่เบิ่ง ทางนี้ทางหน้าเนาะแม่นบ่
หน้าล้างใส่ได้เลย
ตัวนี้
มันสิเบิก
ผ้างามเลยนี่
อืมผามันดี โมเมนต์สิขับบ่
โอ้
ได้บ่
ได้อยู่
ผาทางเหนือ
โอ้
เน้นขับเอวบ่ซอย ขี้โกบ่
เป็นจังได
เออคืออยู่ใส่ได้อยู่นี่
จะใส่ได้อยู่เด้
ขับบ่เอวขับบ่
เป็นบ่ มันก็พอดีนี่
ไม่หันหลังมาเบิ่ง อืม คนมันขาวมันก็ใส่คือ
นี่ก็บ่ได้ครับ โอ้งามงาม
<laughs> สุดนั้นก็สิเขาได้บ่นั่น บ่เขาบ่ได้ก็ไม่ให้น้อง
นี่น่าจะใส่บ่ได้แล้วเพราะมันเป็น โอ้บ่ได้เลย
ได้บ่
เพราะว่ามันเป็นผ้าบ่ได้ผ้ายืด
จุดแท็ก ต้องใส่ไว้เดี๋ยวมันเหลืองบ่ได้
บ่ได้
อืม ไปให้คนอื่น
ให้ผู้ที่หุ่นพอดีนะพี่น้อง
อืม
ต้องกราบขอบคุณอีกครั้ง มีแต่ผ้าดีๆทั้งนั้น นี่หลานมาแล้วพี่น้อง <laughs>
คนนี้ หากุญแจ
สวัสดีค่ะ
กุญแจอยู่ในเฮียนนั่นละ
ฉันมี
อ่าได้ได้พี่พี่หนึ่งแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ของพี่หนึ่ง
ไปไปบริจาคไปบริจาคครับเออวันนี้ก็อ่าเนี่ย
พี่หนึ่งอธิบายก่อนมีอะไรบ้าง
ครับมีเสื้ออ่าครับวันนี้เอาเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าดีๆเลยของทั้งผู้หญิงผู้ชาย ครับฝากบริจาคให้ น้องๆชาวลาวทุกท่าน
เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ก่อน
ที่ปลอดภัย
หาปากกาเขียนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันมัน มันจะไปถึงแล้วมันจะ มันจะไม่รู้ว่าของใครบ้างเวลาเราเอาไปถึงแต่ละหมู่บ้าน
อ๋อได้ได้ได้
เราจะได้ มีของที่หนึ่ง
ครับเออ
โอ้หาอะไรเขียนดีๆก่อน ของพี่หนึ่ง
ครับผม
สองลัง <laughs> โอ้มาจากภาคใต้เลย
ครับผม ได้ครับ ได้ โอเคนะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปร้อยเอ็ดวันนึง
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยว ร้อยเอ็ดไปก่อน
ออกหลาย
อยู่บ้านเฮาสิฮู้อึดที่กันว่าเขียดตะปาด
แม่สบายดี
จ้า
น้องกุน
อ่ะพี่น้อง
น้องกุนเอาเสื้อผ้ามาให้
อืม
เสื้อผ้าแล้วก็ผ้าห่มพี่น้อง
ผ้าห่มก็มี ผ้าห่มสามผืน
โอ
ผ้าห่ม้อุ่นเด้อนี่
จ้า
ผ้าห่มแบบโบราณเนาะ
แม่นตั้งแต่
แค่ปุ๋ยเออ
อันนี้
ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่พุ่น
เดี๋ยว
อันอันแพ้ปุ้ยติ
อ๋อเป็นยังไง
แม่น
เอากูอยู่ในร่างเต็มอยู่เดี๋ยวกูจะออกมาให้กัน
อ่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญ
ใส่ร่างไว้
คนบ่มีเสื้อผ้าคนบ่มีผ้าห่มก็มี
ผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องเพิ่นอุปถัมภ์คำสู้ให้สาวจ้อยไป บริจาคผู้ยากไร้อยู่บ้านนาดีหรือว่าสปปลาวนะพี่น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่เพิ่น
งานบ้านในกลับอยู่นี่เขากระทักมาขอแล้ว เอาเงินไปให้เขาซื้อเอาเองก็
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อไปละปุ่นไปใส่ไปใส่
โอ้ย
ดีมกดีใจแห้งพี่น้อง
ไปใส่
แม่นแปลไก่
ไปเบิ่งโอ้ยอุ้ยมันบ่แม่นไก่เลี้ยงเด้อครูบาเอ้ยมันบ่แม่นไก่หนู
จะมีเสื้อผ้าแล้วก็จะมีผ้าห่มพี่น้องเพิ่นก็เอามา
เขาสิจับไป
มีแต่เสื้อผ้างามๆแพรดีๆเลยพี่น้องเพิ่นนะ
ไปจับ พ่อ
ต้องกราบขอบพระคุณ
อันนี้มันคือเอาเรือ
อย่างยิ่งนะพี่น้องที่เพิ่น ซอยทำบุญและสาวจอยก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
ไก่มันก็มีสิ เอ๊ะซื้อมาให้มันตอนละสิบบาทสามโตไก่สีน่ะแม่
ว่าหาไปกัน
ใหญ่บ่
โอ้เนาะ
แต่ซ้ำนี่แหละไก่สีแต่
มันหา
บ่
มันหักคุ้นคนมันให้จับ
ไปซื้อเอา
บ่ตายจี
เรียบร้อยเบิดล่ะ
น่ะ
ตายแล้ว อันคันอีตอดบ่กัดก็บ่ตายแต่อีตอดกัด
อ่ะมื้อนี้เราก็มาแต่งอยู่ครัวกินคือเก่าทำกับข้าว ปาดห่อ <laughs> บุญ
ทำกับข้าวอีกแล้วแต่ตอนไทยตะกับเขา
ปาดห่อขนม เออ
เมื่อใดก็อยู่แต่ในครัว
เอออยู่แต่ในครัวแต่ว่า เมนูมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องแต่ละวันแต่ละมื้อก็มันบ่คือกันแต่มื้อนี้ก็จะเฮ็ดหมกหน่อไม้แม่นบ่ว่า
จะพูดให้ดูยังคิดเอา เดี๋ยว
จ้าหมกหน่อไม้ใส่หมู
หมกหน่อไม้มาเบิ่งพี่น้องปานห่อข้าวต้มงานบุญเลย
อืมถามมึง
<laughs> หลายแห้ง
เด้ปลาแดง ถามเมียคอยว่าว่าแมนบ่อยู่พุ่นมีปลาทูเข้มบ่
บ่หูเดี๋ยวมีบ่แถว
แม่ถอยก็เอาปลาทูเข้มไปต้มกินมื้อนึงว่าแต่สิต้มคือปลาทูได้
ต้มเรามีแตะก้าง
อยู่อยู่บ้านนี่แม่นบ่เพิ่น
ยังแตะก้าง
แม่น
อยู่บ้านนี่เนาะ
แต่เดี๋ยวนี้ผัวเพิ่นเป็นพันลุง
พอ
อ๋อ
พอแล้ว
จะได้จะสิมาว่าผ่านโลง
เฮ็ด เฮ็ดทุกอย่างเนาะเฮ็ดคักว่า
อย่าไปเอิ่นก็ผ่านโลกเด้อเขาเขียดได้ เขาเป็นแพทย์ล่ะ
คันคันคันประเทศลาวเนี่ยเขาเอิ้นว่าพนักงานอนามัย
ผู้ที่ เอิน เอินใส่ตลอดให้มันบ่
อนามัยบ้านเขาคือทำความสะอาด
อ่ะ
อืม อุ้ยมันแดงผัก
พี่น้องอ่ะ
แดงผักหลาบอีกยังปุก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 มา
ผักยานาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็เร็ว
สวัสดีค่ะเรียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็วสวัสดีค่ะ
อ่า
งง
ไปน้ำป่าวะ
มันสิถือเอานี่เร็ว
ไปเที่ยวลาวน้ำป่าวะ
จับนะ
โอ้ยมันสิตกแตกโอ้ยอย่ามันเล่นเถาะ
แจกจอยยัง
มันสิตกแตก
อืม
อ่ะสวัสดีค่ะเลย
เฮ้อ
ชื่ออะไรคะ
เฮ้อ เฮ้อ
หนูชื่ออะไร
เฮ้อ มันสิตกแตกของเพิ่นอย่าเล่นอย่าเล่นมันสิตกแตกของเพิ่นพอแล้ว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 จ้าพอแล้ว